มาจ้าทุกคนกลับมาพบกับช่องทัมโปโปะกันอีกเหมือนเดิมโอ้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  เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะน้องเอาปะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอึ๊บโอ้ย ปาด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 เล่นแรงนะคุณอะ เล่นแรงนะคะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะน้อง โอ้ไอวอนี่ก็ เจาะไม่ได้เลยทุกคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  ไอวอถึกเหรอคะคุณน่ะ ได้ข่าวว่าไอวอถึกนี่ มาดิ มาดิ <laughs> อย่ามาเหยี่ยมกับโมโคค่ะ อย่ามาเหยี่ยมกับคนอย่างโมโคนะคะ <laughs> มา เราพูดถึงไหนแล้วทุกคน กลับมาพบกับช่อง ไม่รู้ โอเค ช่างเหอะ ตอนนี้พี่ก็อยู่กับตัวละครโมโคนะทุกคนนะ และพี่อยากจะบอกว่าทุกคนตัวละครโมโคนี้ ตั้งแต่เข้ามาจนถึงปัจจุบันก็ยังฮอตและฮิตเหมือนเดิมทุกคนไม่มีเปลี่ยน อย่างเช่น สมมุติว่าเป็นตัวละครฮิวมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมที่ฮิวได้ บางตัวก็ฮิวแรง บางตัวก็ฮิวไปด้วย วิ่งไวไปด้วยใช่ไหมแต่ สำหรับโมโคทุกคนแทบจะไม่มีคู่แข่งเลยทุกคน เวลายิงศัตรูแล้ว mark ขึ้นแบบโมโคคือไม่มีเลย แทบจะไม่มีเลยว่างั้นเถอะ อย่างเช่นตัวอื่นก็เป็น mark อยู่ แต่มันก็ไม่ใช่ mark แบบโมโคทุกคนโมโคแค่สะกิดเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนเรามีโมโคเห็นไหมเขาก็จะขึ้นเลย ถ้าเป็นตัวอื่นก็ มัน เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวพี่ขอเข้าก่อนทุกคน โอ้ ไอ้น้อง ใจเย็นใจเย็นก็ จะทำอะไรเพื่อนดิฉัน ไม่นี่เพื่อนพี่เป็นซากไปแล้ว โอเค เดี๋ยวมาต่อกันเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บตั้งไอ้วอผิดฝั่ง เกือบหลับแต่พี่กลับมาได้น้อง โอ้ยพี่ไม่ได้บรรยายสักทีหรอก คุณสมบัติโมโคพี่เดี๋ยวหลังเป็นไงล่ะจังหวะนี้กลับมาไม่ได้แล้ว หลับแล้วหลับเลยนะคะ ไม่เป็นไรทุกคนเรายังมีเพื่อนมา เราจะได้พูดเกี่ยวกับ skill โมโคของเราสักทีนะคะคืออย่างที่พี่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ทุกคนโมโคเป็นตัวละครที่แทบจะไม่มีคู่แข่งเลยมาเรามาพูดถึง skill โมโคกันนะทุกคนนะโมโคตอนนี้มีร่าง2แล้วนะส่วนมากก็น่าจะอัพกันเป็นร่าง2หมดแล้วแหละเนาะ skill โมโคก็คือแสดงศัตรูที่โมโคยิงให้ทีมเห็นเป็นเวลา5วินาที skill ปลุกพลังนะทุกคนหากศัตรูถูก mark และเคลื่อนไหว มาร์กจะคงอยู่นานขึ้นสูงสุด 6.5 วินาทีนั่นแหละทุกคนเอ้ย สกิลไม่ได้มีอะไรมาก มีแค่นี้แต่เป็นแค่นี้ที่โกงมากเลย <laughs> แม่ทุกคนจะหนียังไงหนีจากสกิลโมโคอะจุกเก่งยังไงเจอสกิลโมโคเข้าไปก็นะ เดี้ยงกันทุกคนแหละ มาจากจังหวะนี้โอ้โหแล้วตีที่พี่สามัคคีกันซะด้วย <laughs> จบแล้วพ่อหนุ่มเอ้ยจบแล้ว โดนเกรียนแล้วนาย งอกหน้ามันเพื่อน ลูกซองแล้วไงเราลุมนี่ไม่เก่งครับเน้นลุม <laughs> อุ้ยไม่มีใครสนใจเพื่อนพี่เลย <laughs> ลุกขึ้นมาจ้า และพี่อยากจะบอกว่าโมโคเป็น skill ที่ขาดสำหรับพี่ไม่ได้เลยถ้าถามว่าเล่นปกติมันขาดได้ไหมมันก็ขาดได้ทุกคนแต่ ไม่ขาดจะดีกว่า <laughs> เพื่อประสิทธิภาพการตามศัตรูของเราทุกคนเอ้ยไม่ขาดจะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นมีโมโคติดไว้ ย่อมดีกว่าจ้า มันไม่ได้แค่ มีประสิทธิภาพสำหรับเราทุกคนสำหรับเพื่อนในทีมมันก็ดีด้วยเพราะว่าบางคนไม่เปิดไมค์ชอบเล่นแบบปิดไมค์เพราะฉะนั้นโมโคช่วยคุณได้ค่ะคุณปิดไมค์ก็ปิดไปซิเวลาคุณยิงศัตรูมันก็ขึ้นเป้าอ่ะ เพื่อนเราก็เห็นอะอะไรประมาณนี้ <laughs> โมโคดีจริงทุกคนเป็นตัวละครที่ดีจริงชมแล้วชมอีกชมแล้วชมอีกชมแล้วก็ยังชมอีก ทุกคนข้างหน้าพี่มีตัว ข้างหน้าโมโคมีตัวค่ะ สกิดไปจังหวะนี้ให้มาร์คขึ้น จุกสิโอ้ไม่หนีว่ะคนนี้ตั้งหลัก เอาดิเอาดิ พี่มีคิดนะน้องคิดแสนจะหายากของพี่ในคลิปนั้นน่ะ แต่คลิปนี้พี่มีค่ะ <laughs> โอเคเปลี่ยนค่ะ คิดมันก็ดีทุกคนแต่มันดีไม่สุด เพราะว่าระยะไกลเราสู้เขาบ่ได้ เราจะหวังพึ่งแค่ชาร์จมันไม่ได้อิ่มนะคะ โอ้เขาขึ้นรถไปจังหวะนี้ ดักเลยค่ะคนแบบพี่นี่ดักเลยจ้า จะขับไปทางอ้ายรถแบบนี้เหรอคุณ ที่คุณขับน่ะ เขาบอกรถแบบนี้แหละ และประเด็นเขารอดเพราะรถแบบนี้ด้วยโอ้โห my god โอ้ยอะไรคะเนี่ย โอ้โหพูดไม่ออกเลยไม่น่าบูลลี่รถเขาเลยอะ โอ้รถนี้พาเขารอดนะทุกคนนะช่วยไม่ได้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้ววะ เพื่อน โอ้โหโมโคพี่ยังมาอ๋อ ปาด ปาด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  ปาดเจ้า กลับตัวก็ไม่ได้ ในเมื่อกลับตัวไม่ได้ก็รอดักไอ้นั่น เสร็จเจ้าแน่ <laughs> เพื่อนคุณไปไหน เพื่อนคุณอยู่ไหนคะ โอ้เสียงไก่ก็คือขัดไม่หยุด โอเคไม่หยุดก็ไม่เป็นไรพี่จะดักไอ้นั่น อ้าววงมาแล้วว่าไงหนุ่ม ไอ้น้องไอ้น้อง ป๊าดซิ่งเลยค่ะ เขานี่ซิ่งเลย และพี่ก็คือสะกิดเลยจังหวะนี้พี่นี่สะกิดเลย เดี๋ยวทุกคนตั้งไอ้วอก่อนเดี๋ยวเขาสวนกลับมานี่อาจจะวูบเอา <laughs> รังแกคนไม่มีทางสู้นี่โมโคชอบหลายนะคะ <laughs> โมโคชอบใจสิ่งนี้ค่ะ โอ้ใครบอกเขาไม่มีทางสู้โอ้โหของเขาดีกว่าพี่อีก ทัศนัยเขาได้สวนนะไม่อยากจะคิดภาพ โมโคคงจะหลับไปยาวเลยแหละทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไรเขาไม่ได้สวนถือว่าโอเคอยู่ ไปค่ะเขา อุ้ยเห็ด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  ขอค่ะเห็ดนี้พี่ขอนะคะ โอ้ my god อิ่มอร่อยค่ะอิ่มอร่อย ไก่ก็คือขันไม่เลิกจริงแล้วข้างหน้าพี่มีคนแล้วพี่ โอ้โหดาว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 อย่ายิงไอ้นั่นยิงไอ้นี่ยิงไอ้นี่น้องยิงไอ้นี่ โอ้ยมันก็ชอบล็อกคนล้มแท้เนาะ <laughs> เอ้ยปืนเบี้ยวอ่ะทุกคน ข้างหน้ามีตัวเห็นไหมเห็นไหมเวลามีโมโคมันชีวิตมันสะดวกสบายแบบนี้เลยทุกคนเพราะฉะนั้น เล่นโมโคกันเยอะๆนะคะ ชีวิตตีเราจะได้ดี และมีคุณภาพ จังหวะนี้เพื่อนพี่นัวอยู่ โอ้และพี่อยากจะบอกว่า มับเขาให้โอ้ยพี่สุดวงพี่ลืมดูเลือด โอ้ my god เพื่อนช่วยเราด้วย เหี้ย ทุกคนอวยโมโคจะลืมดูเลือดตัวเอง <laughs> โอ้โหไม่น่าเป็นกล่องนะช็อตเมื่อกี้พี่ไม่น่าเป็นกล่องนะทุกคนพี่บอกเลยนะ พี่อายมาก <laughs> มาจ้าทุกคนเราก็มาต่อกันนะคะ จากเมื่อกี้ มับเขาให้ <laughs> โอ้โหหนุ่มเอ้ย เราขอโทษอย่าทำอะไรเราเลยโอ้โหซองควงจะยอกหน้าพี่อย่างเดียวเลยไอ้น้องนี่ ใจเย็นสิคะคุณไปยุ่งกับเพื่อนเราโอ้โหคิดมาอีกแล้ว อุ้ยปืนแดงโอ้โหตาผมนี่ลุกวาวเลยครับผม ปืนอะไรเอ่ย เพื่อนบอกมาสนฉันก่อนโอ้ยลูกซองลูกรักของแม่โอ้เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้ย โอ้ย เขาเล่นเราแล้ว เขาเล่นตี้พี่แล้วค่ะน้องค่ะ เขาเล่นตี้พี่แล้วค่ะ เขาเล่นตี้พี่แล้วค่ะ พี่ไปแล้วค่ะ พี่ไม่อยู่แล้วค่ะ โอ้ เพิ่งได้ซองมา แล้วประเด็นพี่รอดคนเดียว เพื่อนพี่เลี้ยวไปเป็นกล่องกันหมดแล้ว ไม่นะชีวิตโมโค เมื่อกี้ยังอายไม่พอเหรอคะ ที่เป็นกล่องโง่น่ะ <laughs> แหม อวยโมโคหนักเกินไปลืมดูเลือดตัวเองเลยทุกคนช็อตเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวพี่ขอตัว หนีก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่ขอเวลาหนีก่อน พี่จะหาอะไรมาชุบเพื่อนพี่ดีละทีนี้ ไม่มีเหรียญติดไม้ติดมือให้เลย ทุกคน พี่ว่าอย่างน้อยอะต้องมีหนึ่งตี้อะอยู่ข้างหน้าพี่ มันก็นะดีกว่ากลับไปข้างหลังหรอวะ ยังไงเราก็จะไม่ถอยหลังนะคะทุกคนเราจะเดินหน้ากันต่อไปค่ะ ไม่สนว่าข้างหน้าจะมีอะไร เดินหน้าต่อไปอย่างเดียวจ้ะ <laughs> อุปสรรคมีไว้พุ่งชนนะคะ พุ่งได้ก็ผ่าน พุ่งไม่ได้ก็เป็นกล่องแค่นั้นแหละ จะหวั่นทำไม ทุกอย่างมันจะผ่านไปค่ะ อยู่ที่ว่ามันจะผ่านไปด้วยดีหรือผ่านไปเพราะเราเป็นกล่อง <laughs> โอ้ย คุณผู้ชมคะ จังหวะนี้ดิฉันก็ฟาร์ม แล้วดิฉันได้เหรียญมาแล้วหนึ่งเหรียญ ความหวังของหมู่บ้านอยู่ที่ดิฉัน คนที่หูหนวก เนี่ย เอาอีกแล้ว พี่ตกใจทันจิโร่อีกแล้ว ทันจิโร่ทำเส้น โอ้ย แป๊บหนึ่งเพื่อน ใจเย็น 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 หรือว่าพี่จะชุบตู้ดีเลยวะ ชุบไอ้นั่นเลยวะ แต่มันอันตรายนะ <laughs> มันอันตรายนะจ้าแบบนั้นนะยิ่งหูหนวกอยู่ด้วย แป๊บหนึ่งนายเราขอฟาร์มดูก่อนว่ามัน ใครมาทิ้งเพื่อนเร็วตรงนี้ <coughs> ถึงกับสำลักน้ำลาย มีเหรียญให้ยืม ปาดปาดปาด พันยาก่อนทุกคนใจเย็น เกิดวิ่งไปแล้ว โดนกระสุน ยัดหน้านี่ไม่เอานะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนจ๋า เพื่อนได้เกิดแล้ว เพื่อนจะได้เกิดแล้ว เพื่อนดีใจไหม เพื่อนบอกรีบๆเลย โอเคครับ ผมรีบเลยครับ ผมนี่รีบเลย แป๊บนึง โอ้ยเหลืออีกเหรียญเดียวเองทุกคน แป๊บนึงนะอีกเหรียญเดียว อีกเหรียญเดียวแล้ว เดี๋ยวเราหา ใจเย็น ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวพี่หาก่อนน้อง โอ้ตรงนี้ไม่มีเหรียญจริงทุกคนไป แถวนี้มันน่าจะมีอยู่ ไม่นะให้โอ้ยทุกคนข้างล่างมีคนชุบกัน แต่ชุบเสร็จไปแล้ว โอเค <laughs> รู้เรื่องเลย จังหวะนี้รู้เรื่องเลยค่ะ ตอนแรกอะนี่ไงเพื่อน ได้แล้ว ตอนแรกพี่คิดว่าคนหลุดนะเมื่อกี้ พี่คิดว่ามีคนเอาเพื่อนมาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วเพื่อนหลุดไง แหมเกือบไปแล้วไหมล่ะ <laughs> เกือบดอยนอนดูดาวแล้วไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ขอชุบเพื่อนก่อนนะจ๊ะสักครู่ มา คุณเพื่อนลุกขึ้นมา ทีนี้ตี้เราก็อบอุ่น <laughs> พี่บอกแล้วทุกคนให้เอาโมโคมา ทุกคนบอกมันเกี่ยวแล้วพี่ เออหน้ามันเกี่ยวแหละทุกคนเชื่อพี่มันเกี่ยวมันเกี่ยว เหมือนกันนั่นแหละเขาอยู่ตรงไหน ต้องการความช่วยเหลือไหมคะ เพื่อนบอกไม่ต้อง เพื่อน เป็นไง สเต็ปกระโดดยิงเป็นไง
Double kill.
คนนี้มาแต่ใดไม่รู้ที่เรารู้ ไม่หมดอย่าหยุดยิงทุกคน
Triple kill.
ต้องยิงให้กระสุนหมดไปข้างหนึ่งนะคะ <laughs> มันคือสเต็ปของเราค่ะ กระสุนไม่หมดอย่าหยุดจ้า ยิงให้มันหมดนะคะ ไป หมดแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่กระสุนนะทุกคนหมายถึงศัตรูหมดแล้วหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วมั้งเนาะไม่มีส้นขึ้นแล้วนี่ พี่เคยนะทุกคน คิดว่าศัตรูหมดแบบนี้แหละเพราะพี่วิ่งไปแล้วพี่เป็นกล่องโง่อะพี่ มันไม่มีศัตรูอยู่ก่อนหน้าเราเพื่อนระวังนะเว้ย มันอันตรายนะ อุ้ยทุกคนศัตรู อุ้ยเพื่อน
ไปตรงนั้น
ไม่ใช่ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว โมโค โมโค มาร์กไป เพื่อนจ๋า อุ้ยไม่โอ้ยถอยเลยผมนี่ถอยเลยครับ เพื่อนเข้ามา เพื่อนเข้ามาทุกคนเอ๋ย เรียกเพื่อนเหรอเราอ่ะ เปิด โคโน่เหรอ เป็นไง พี่ก็มีเพื่อนเหมือนกันนะน้อง เอาปะล่ะ วัดปะล่ะวัดปะล่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าแล้วนะทุกคนจังหวะนี้ ผมบอกเลยครับ ผมจะเข้าแล้วครับ โอ้โอ้โอ้แม่นจริงๆ โอ้ยความแม่นนี้โอ้ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยสักเม็ดไม่นะ เพื่อนสู้เขา มันสู้เราแล้ว อุ๊ยอุ๊ยเพื่อนขอบคุณค่ะ ทุกคนเพื่อนเปิดวงให้โอ้ยดีใจ เพื่อนใจดีจริงๆ ยังไม่หมดนะ เสียงส้นมาจากไหนอะ อ๋อเขาอ๋อ ฮันแน่ฮันแน่ ล้อมตัวเองว่างั้นเถอะ ยิง โอ้ เจ็บเจ็บทุกคนโอ้ยอุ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 ้ยโดนอีกแล้วไม่ ช่วยด้วยเพื่อนจ๋า โอ้โหขอบคุณค่ะคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ตั้งไอ้วอเอากันหน่อยอยู่ไหนว่าคนไหนล้มวะเฮ้ย นั่นไงเพื่อนพี่หรือเปล่า เพื่อนพี่ล้มอยู่ตรงไหนแล้วทุกคน
ขอบคุณนะ
อ๋ออยู่ตรงนั้น เข้าก่อนเถอะทุกคนเข้านี่อ้าวกำลังจะเข้าโอ้ยโอ้ยจิ้มจิ้มโอ้โหผมนี่จิ้มไม่ทันเลยครับ จะกระโดดเข้า โอ้ยนี่มาแต่ไหนวะ ไม่เพื่อนเพื่อนเราไปแล้วเพื่อนไปแว นี่นี่โอ้ยเพื่อนสุดยอดโคตรเท่เลยนาย
Triple kill.
เพื่อนบอกผมนี่ไปชุบเลยครับ โอ้ยเพื่อนน่ารักขอบคุณค่ะคุณเพื่อน ในที่สุดเราก็จะได้เกิดแล้ว และดูทรงแล้วน่าจะลงที่เดิมได้ทุกคน เราลงที่เดิมได้แน่นอน เพราะว่าวงน่าจะยังไม่บีบ เกิดลงมาแล้วปักหัวเลยครับ โอ้โห ความแม่นของพี่นี่เมื่อกี้นี่ ไม่มีใครเกินเลยทุกคนเอ้ย ทุกเม็ด ทุกเม็ดที่ว่าไม่โดนศัตรูเลย <laughs> อ๋อ เดี๋ยวพี่จะลงไปเก็บของพี่ ของพี่อยู่ไหน นี่นี่นี่พี่จำได้เนี่ยซากพี่เลยนี่โง่ๆแบบเนี้ย นี่ไง ไม่มีใครหรอกนอกจากพี่โง่ๆแบบเนี้ย นี่เติมพลังเข้าไปเต็มคลังแสง <laughs> เติมไม่ยั้งนี่ปล้นของเพื่อนด้วยเป็นไง เป็นเพื่อนที่ดี <laughs> สโคป 4มีไหม ไปโอ้ยทุกหลังคาหลังคาหลังคา โมโค mark แล้วคุณเพื่อน เจาะเดี๋ยวโมโคเจาะค่ะ นี่ไอ้นี่ดาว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 เป็นไง คนพึ่งร่อนก็โดนโมโค target
Quadra kill.
คนพึ่งร่อนก็โดน target ไปนะน้อง ใครล้ม คนล้มมันต้องซ้ำ เดี๋ยวพี่เข้า เดี๋ยวพี่เข้า โอ้โห ไก่แถวบ้านพี่ก็คือขันไม่หยุด เป็นไง เป็นไง
Dominating.
อย่าลุก ล้มแล้วอย่าลุก ล้มแล้วล้มเลยนะคะคุณ ว้าว อุ้ยของทุกคน เร็วเร็วเร็วเก็บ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 ก่อนที่วงจะบีบ อร่อยจริงๆเลย <laughs> ไม่มีอะไรดีไปกว่าการฟาร์มแล้วแหละไปไปโอ้โหแล้วทุกคนเห็นเหรียญพี่ไหม ไม่อยากจะโม้หรอกนะ แต่รวยมากค่ะ จังหวะนี้ <laughs> มันคือเหตุผลที่เราต้องเอาโมโคมา ทุกคนบอกมันเกี่ยวแล้ว ไม่อะพี่แค่หาเหตุผลมาอวยโมโคพี่ตอนนั้นแหละ <laughs> ก็คนมันรักอ่ะเนาะช่วยไม่ได้อุ้ย ขึ้นหลังคาเลยค่ะจังหวะนี้ นั่นไง มุมนี้ดีมากจุดยุทธศาสตร์ โหชิบะพี่ก็ลอยตามมาวะยังเท่ เปิดโดรน เปิดโดรนแล้วก็เช็คนี่เป็นไง นี่ไงคนมันเท่ไงทุกคน ตรงไหนล่ะ เหลือศัตรูอีก เอ้าคนเดียวเองนี่ฮันแน่ นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่จะโดดมาตรงนี้ คนเดียวแล้วทำเป็นเฟี้ยวเหรอน้อง หน้ากระแทกเลยทุกคนเอ้ยจังหวะนี้ ไหน เอ๊ะรู้สึกมันโดนยิง หรือเปล่าวะ สงสัยจะคิดไปเองทุกคนเลย นั่นไง พี่ไม่ได้คิดไปเอง นั่นไง พี่โดน เราโดนแล้วเพื่อน น่าเจอละ โอ้โหตอนแรกก็มาคิดไปเอง แล้วประเด็นพี่ไม่มีสโคป 4ตั้งแต่ เริ่มเกมยันจบเกมอ่ะทุกคน ไปเพื่อนเข้าเลย ผมนี่เข้าเลยครับ นั่นไงเสร็จเพื่อนเรา ที่หนึ่งจะไปไหนรอดนอกจากเป็นของตีเรานะคะ ข้างหน้าเลย โอ้ยอยู่ตรงเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้บอทุกคน มาเลยจ้าจังหวะนี้ ดันมาแล้วน้องว่าไง โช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 บ่ได้แอมดอกค่ะโมโคค่ะคุณ นี่อย่าห้าวอย่าห้าวเดี๋ยวได้ไปนอนนับดาวนะจ๊ะอย่าห้าวกับโมโคค่ะ <laughs> แหมบอกแล้วมีโมโคนี่มันดีทุกคน เพราะฉะนั้นมาใช้โมโคกันเยอะๆนะคะ <laughs> โฆษณาอีกแล้วหนึ่ง <laughs> นู่นนู่นนู่นเปลี่ยนศัตรูแล้วทุกคน โอ้ยวะ ไม่เป็นไร กระสุนผมเยอะกระสุนผมเยอะ โอ้ย ไอ้นี่น่าจะมีไอ้นั่น มีเข็มอะทุกคน นั่นไง โอ้โห เขาใช้เข็มไปแล้วอะโอ้เซ็งเป็ดเลยค่ะจังหวะนี้
Double kill.
ว่าจะมาขโมยเข็มนั่นเนี่ยอะไรวะ ทุกคนเห็น คนอยู่ข้างบนไหม ฟาร์มเพื่อนเราต้องฟาร์มฟาร์มด้วยคนค่ะ นี่ไง scope 4เป็นของใครละจ้ะหนูเป็นของพี่สิคะ เดี๋ยวนะเพื่อนเขาเมื่อกี้ <laughs> เป็นของไปซออย่ามาซ่ากับโมโคพี่บอกแล้ว
Triple kill.
เฮ้ย โอ้ยยิงว่าวไม่ โมโคหลับแล้วทุกคนจังหวะนี้ <laughs> ข้างหน้ามีตัว โอ้ยเลี้ยวแรงไปนิดนึงเฮ้ยทุกคนเห็นบอร์ดพี่ไหมเป็นไงบอร์ดต้นกล้วยไม่สิบอร์ดใบกล้วย <laughs> โคตรเท่ของฟรีนี่มันดีจริงๆเลยพี่ชอบโมโคแล้วชอบลอยโอ้ย โอ้ย มีคน ทักทายกันว่ะ ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เราต้องไปแจม เป็นแยมมะม่วงนะคะ
Quadra kill.
<laughs> เพื่อนฉันจะได้เกิดแล้ว เอ้ยใครอ่ะทำไมมายิงกันตรงนี้ ขอทางหน่อยค่ะเพื่อนอยากเกิด
Dominating.
<laughs> ลุกขึ้นมาไอ้น้องมาอยู่กับฉัน มาอยู่ด้วยกันจะเพื่อนรัก จะเพิ่งทิ้งกันไปไหน โอ้ย ไอ้วอลระเบิดตกใจ <laughs> ตกใจนิดนึงนะคะเดี๋ยวซ่อมเกาะก่อน แล้วเราก็เข้าวงกันค่ะ เพื่อนเราใช่ไหมเนี่ย โอเค อุ้ยมีคนทุกคน โอ้ยตั้งไอวอลเร็วจังนะ ดาว เออ อุ้ยอุ้ยมีเข็ม มีเข็มเพื่อน โอเค เพื่อนเราซ้ำละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลังหลังเออไม่ เออเขาซ้ำด้วย Oh my god พี่ เวลาพี่คิดว่าศัตรูมันหมด มันจะเป็นแบบนี้ Oh my god เซ็งสิคะ รออะไร <laughs> เวลาเราคิดว่าศัตรูหมดแล้วมันจะมักมีหลังมายิงเราเสมอทุกคนเอ้ย